เอ้าคนคล้องครับ
ผมจะไม่ ผมจะไม่เอาไปขังผมจะเอาไปนอนก่อนในห้อง
น่าจะตัวเมียพี่ ระวังเล็บนะครับระวังเล็บนะ ไม่มันหลุดมาจากบ้าน เอาแล้ว
ไปแล้วกัน
ตัวกันเลย
เนี่ยตัวอยู่บ้านเลยตัวนี้
นี่คือตัวผู้นะครับ
เพิ่งหลุดมาใช่ไหมครับ ครับ ใช่เลยครับตัวนี้ มีรอยเปิดไหมครับ
ทำไฟยังไง
ถ้ามาถึงขอนแก่นเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้บ้านเองผลงานของพันสาธิต
มาดู
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
โอ้ย ครับ
กันเลย
เห็นหน้าเห็นหน้าคนจับ
ตัวอยู่บ้านไม่มีคอ
เห็นหน้าเห็นหน้าคนจับ
มัน
อ่า
ไปไปไปหากินก่อนผุดแล้วละปานนี่
ไปเดี๋ยวค่อยมาเอา
โอ้ยมันจะไปใส่ เอินมามันก็พ่อ
ครับผมหลังจาก พักยกกินเขาวแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราสิไปกันต่อ
ไปไหนกันพี่
ไปจับตัว อะไรนั้น ไปไปไปโอ้ พานใหญ่
อีกัวน่า
พี่ถ้าเจออยู่ป่า
เฮา
ไม่ไหวแล้วเลย
เฮาสิไปใส่
สิไปหาไดโนเสาร์กันครับ โอ้ยจัดไป ผมว่าแวะบ้านล้างตัวดีกว่านะ ไม่ใช่คลิปผีนะ
มันจะเจอเรื่อยๆมันต้องแย่บ่ขึ้นเด้อเห็นบอก
ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่จังมาเอามันบ่เนี่ย
แม่ครับ
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับตัวนี้ คือเราเห็นมันแล้ว เดี๋ยวเราไปหาตัวใหม่กันอีก
ตัวเมียนะตัวนี้
ใช้ไง
ลองไปฝั่งนี้
กบมีทั้งเลยนะ
ถ้าตัวเมียหนูขอ
โอ้บกล้าขึ้นเลยกบนี่นะต้นอะไรนี่
อู้นี่ได้อยู่นะได้อยู่เลยได้อยู่ฝั่งนี้นี่
กบเงาหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่
ครับ เจอแล้ว
รู้แล้วว่าเรามานี่ โยงเห็นไม่ได้เห็นนะ
ตาดี
รถความดีก็ให้ยุ่งนะ
อ๋อ
ไม่ก็ไม่เห็นด้วยกัน
โมโหว่ากล่องสิเห็นบ่นะครับ
เห็นพอดีเลย
มันก็ไม่มุมก่อนหัวลงมา
แล้วเนี่ยแล้วเนาะขึ้นไปเจอเลย
ได้ไหมไม่ตก
ได้เลย
หัวมันอยู่ไหน
ขวางทางหัวมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกิ่งไม้
เอานี่พานเอาไฟลงมานี่ตัวจะไปเห็นบ่วงมันเนาะ ได้ครับได้อยู่
ต้องหาผู้คล้อง
แม่นให้ผู้คล้องผู้คล้อง
เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ยังสวยเลย
เดี๋ยวโกง
เดี๋ยวมันมันเกี่ยวขามันนะเกี่ยวขามัน
ล้ม อู้หัวยังสวยเลยปะนี่เห็นไหม เยี่ยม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 เลยอู้ยังสวยเลย
เกี่ยวเลย เดี๋ยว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 
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยงามเลยตัวนี้
นี่ตัวใหม่
ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ตัวใหม่
ตัวใหม่นะนี่ ตัวใหม่ตัวใหม่
งามเลย
โอ้ยยงตาไวมากเลยครับ
สวยสวย
นี่ตัวใหม่ครับ
ไป
ใหม่ครับ
ลงคลิป
อ่าไม่ใช่หลุดนะครับไม่ใช่หลุด
ครับผม
อันนี้ผู้คล้องครับ
อันนี้คนโอ้โหพานเจ โอ้โหพานเจอันนี้ผู้ผู้ผู้เจอครับผู้ผู้ค้นพบครับ
ผู้ค้นพบ
ไอ้ผมเป็นผู้ปักแรงถ้าอาจารย์ยกตัวนี้นะ ไอ้ผมเป็นผู้ปักปากแรง
ระวังระวังนะนี่ อ่าเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับไหนล่ะอยู่กับใครผลงาน ไหนดูซิ โอ้โหผลงานพานเจ
ไซส์เท่ากับตัวข้างในกรงเนาะ เฮ้ยไซส์นี่ไซส์สวยนี่ไม่เป็นไรพี่
ใหญ่กว่า
ไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวย
สวยเลย
ไซส์ยังสวยเลยเจ
โอ้ยก็เดี๋ยว
เฮ้ยตัวตัวตัวมีแง่งนะนี่ฮะ นี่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 ตัวมีแง่งนี่
ไอ้คอยไปคู่ก็บักดังวีกใช่ไหม
ตัวมันใหญ่เกินพี่
ตัว
บ่ใหญ่หรอกพอดี
น้องเป็นเด็ก
อ่าให้ให้ให้คนคล้องถือหน่อยนะ
ตัวเมียนี่
ในคนคล้อง
ตัวเมีย
พันพันเจพันเจ
ตัวเมียเนี่ยผมชอบเลย
ตัวเมียตัวเมีย
เจ้าไปสิอ่ะ
ท้องมาจ้ะ
เอ้าคนคล้องครับ
ผมจะไม่ ผมจะไม่เอาไปขังผมจะเอาไปนอนก่อนในห้อง
สาบาน
ให้มันไต่ในคอในอะไร จริง
ไต่หำเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน่าจับจังนี่
ไปแล้วก็จะผอม
น้อง
แข็งนะ
น้อง
น้องดุ
ไปเราเดินทางต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
แข็งวะ
ดิ้นเลย
ดิ้น
จะไป
ไป
จะไป
ยินดีด้วยค่ะคุณได้ลูกสาวนะคะ
นี่เป็นพ่อครัวนะครับเมื่อกี้ทำอาหารให้กิน
ย่าง
รอบที่แล้ว
ข้าวเหนียวครับ
ครับผม รอบที่แล้วไม่ได้มาด้วย ทำกับข้าวอยู่นะครับ
กินข้าวเสร็จก็เลยมากับน้อง
น้องชื่ออะไร
ผมดีวะระวังเล็บ
ออกมาสองร้อยเมตรเจอเลย
โอ้ย
จมแล้วเมื่อกี้จมแล้ว โอ้ยอยู่สูงเลยอาจารย์เลยเป็นงามคือกันได้เขียวอยู่อยู่แล้วส้ม
นั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
อ๋อเห็นอีกแล้วนะครับ
ไม่เหี่ยว
เห็นอีกแล้วพี่น้อง
สูงโพดสูงโพดไปเดินไปเดินต่อ
สูงอันตราย
มันลมแน่อาจารย์
เป้าหมายมีพุ่งชน
ผมจมแล้วเมื่อกี้จะได้ถอด
แต่ว่าต้นนี้ มันสูงครับ อันตราย
โอ้ ยางน้ำฝนได้ไหม
ว่าข้างล่างเป็นหนองสระ เราสิปล่อยผ่านนะครับตอนนี้
เป็นไรไหมโอ้ย ขนาดไม่ไฟเทพาหมวกนะจะมาแล้วทางนี่จะมาแล้วดิ
ผมว่าผมไม่รอดแน่
ตกขี้ตมครับ
พี่ครับจังพี่พอแมคโครมันดันมันเอ ดีดี
อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
ของ ของมาถึงเขาจะคืน
ขนาดบ่ได้เอาแว่นตามาเด้เนี่ย
Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said.
If you're not pooping, then it means you're probably dead. The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do. And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops.
แต่แบบก็ไม่ฟัง
ใส่ค่อยโค้ง
เนาะ
Everybody poops.
ไปจานไปก็ไป
เจ้ากันเจ้าไม่กินนี่ตมมา
ใส่ใส่ไอ้กล้อง
ผมก็ตามมา
กล้องยังบ่ทันได้เห็น
ผมตามมาติดติด
ฮะนี่ยัง
Oh my god.
ลงเบิดขา
โอ้ยคนนำทาง
ดังปูจุบก่อน
จานเน้นเน้นหัวขึ้นไม้ดู
โอ้ยได้ตัวนี้ได้ได้น้อยโง่หัวกันมาให้แล้วนั่น
อ๋อ
มันเห็นแล้วว่าเรามาเนี่ย
ทิ้งแล้วนั่นนั่นละยืนงานละไม่คล้องเลย
มันรู้แล้วว่าถูกคุกคาม ตอนนี้
รู้แล้วว่าโดน
จะได้ขยายนิดนึง
พอแล้วเด้อจะขึ้นไปอีกงาหน่อยว่างาไม่
ขยายได้ไหมครับ ซูมเข้าไปนะครับผม
ได้ไหมกล่องมั้ยจานไปไปคือเห็นแต่หางแท้นี่เว้นหัว
เหนียว
ซ้อมหัวเขามาโอ้สวยงามเลยป่ะ
ได้มาหยอกยังเงินนี่
สั้นกับโบตกเลยรุ่น
แม่นบ่
บ่หล่น หล่นกับน้ำเอามันบ่ได้ได้น้ำนี่
ก็ขึ้นไปหอดคุณแล้วนะคือแสงไฟ
นั่นเราไปแล้วคุณนนยืนเลยถึงแล้วนั่นเอาไม้ขึ้นไปคว้างเลยถึงละ
โอ้ยเลยแล้วนั่น
เราไปเห็นหัวไหมจาน
ตัวนี้สวยอยู่
เคาะเอา
อันนี้ต้องเลี้ยงตั้งแต่น้อย
อย่าปีนเด้อครับเอาไม้เอาไม้เด้ออย่า
ระวังเด้อระวัง
เอาไม้
กินเรา
ปลายเด้อปลายเด้อ
อย่าขึ้นไปเด้อ
จับคำมันมีงาแห่งเด้อ
เอาไม้เอาไม้เอาไม้
มันเป็นริมสระนะครับ ถ้าตกลงไปก็
นี่น้ำอยู่ว่าอาจารย์
น้ำก็มี
เอาไม้เอาไม้เอาไม้
น้ำน้ำมีอยู่แต่ว่ามองมองตกน่ะมันบ่แม่นน้ำเด้อครับ
แล้วยืนเอา
ใช่ที่จะกิ้งลงหมดแล้ว
เอาไม้เอาไม้
แม่นโดดแล้วบ่
บอบอ
ยังยัง
ยางยางมันนิ่ง
มันบ่โดดดอกมันโดดบ่เป็น
โอ้อยู่ปลายเลยครับ
หามุมไหมครับมุมเดี๋ยวมันบ่บังยืนดีๆยืนมันมัน
เหมือนมันบังอยู่แล้ว
หักกิ่งเลยไหม
ลองทำไมสิ
ยืนมันมันเลยไม่คว้างเลยนั่น
กระโดดตัว
บ่มันบ่โดดจะได้มันก็บ่โดด
มันขึ้นนะ
อืม เขาไม่โดดไหนนั่นวันเดี๋ยวมันก็ปวดเดี๋ยวมันก็ค้านลงมาตาราง
ข้ามไปงานเก่าน่ะ
เห็นไป
ข้ามไปงานเดิมน่ะ
แล้วสวยเลยสวยเลย
เสร็จเลยที่นี่
บิดหน่อยบิด
เสร็จเลยเสร็จเลยเอาขึ้นแล้วหัว กำลังปีนขึ้น ทุ่มหนีกำลังเชื่อเรื่อง
โอ้ตายกองปวดแขน
เห็นไปวะเนี่ย
เห็นไหมเห็นหัวไหม
มันปอนหัวมาให้งามๆ
ออกมาแล้ว
สลับไม้ขึ้นบนหน่อย
เอาเห็ดพวงไม้บัดนี้ โอเค
แม่ยังเหนียว
มันมีไอ้ใหญ่ ตัวนึงอ่ะที่เห็นเห็นคือมันใหญ่มาก ไม่มีใครยังจับมันไปหรอกตัวใหญ่ เสร็จเสร็จแล้วเรียบร้อย ไปไปรับเนี่ย ชื่ออะไรนะ น้องเตยไปรับเลย ผมมาแล้วหนุน
อยู่บนหัวเลย
เจอยู่พี่ เขามาแล้วหนุนดินน้องได้
ที่นี่ขึ้นหัวออกไม่ได้แล้ว
เยอะจริง
ไปพิตตี้
เฮ้ยเพื่อนกันเลยอะเออ
ใช่เดียวกัน
เดียวกันเลย
เย้ เย้
ไปโค้งยังปั๊บบ่ได้เว้ย ว่าปั๊บคนละข้างวะ
มันบ่ออกว่ะ
นะครับ
ไป
เออมันหยาดแมวแมวเออ
ตัวเมียบ่ครับ
ตรงนี้ครับ
ไอจี
นี่ยังอ่ะ
อู้ดุเลยตัวนี้นี่ซนเลย
พักเดียวพังเบิดเดี๋ยวสุตีเลยนี่
สีงามนะหางหัก
อืมครับ
กูรู้สึกเป็นปีปีบ้าอีหลี
ไปไปไปโค้งไป
ตรงนี้ครับ
โอ้นายพรานครับ
ครับคนคล้องอยู่แล้วครับ
ปลายม่วง
อันนี้คือคนคล้องอยู่แล้วครับ
ไซเล็กจะมาตรฐานอ้วนอุ๊บ เราต้องไปแพร่พันธุ์อยู่มุกดาหารให้ได้ครับเราจะไปแพร่พันธุ์ที่มุกดาหารครับใครเห็นอย่าจับนะครับ
เอาแล้วพี่จับทำไม
ฮะ เอ้ยจะไปแพร่พันธุ์
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัว
ยูน้องมา
ก็
กัน
อาจสิมี
เออไม่ต้องลูบหัว
ภาษาอีสานแน่ภาษากลางแน่เนาะครับมาจาก หลายทางกัน ทั่วสารทิศเลย
แต่หางมันยาวเนาะช่วงนี้เนาะ
เกือบเท่า พี่กับน้อง ไม่มีลายเลย อีอ้วนมีลาย
หาต่อครับ
เดินทางต่อนะครับผม
เห็นหัวจนหงเลย
I keep a photograph in which we were in love, caught
วันนี้มาแบบสุดๆเลย ตามล่าให้ถึงที่สุดเลยวันนี้
I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars.